มันแมนของไอ้น้องไหม
โนโน
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
มันยังกินกันเนาะอีกบอก
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นได้ไหมดู
อันนี้คือน้องขวัญนะคะ อันนี้น้องเพชร
ขึ้นได้ไหมขวัญ โอ้หลับแล้ว
อันนี้อยู่ข้างล่างน้องพลอย
โอ้ยนั่งข้างในอีกเหรอ
ขวัญเรียนอย่างกูสั่น อยากถ่ายคลิป
ตาอยู่ไหนตาลืมได้
ว้า อย่านะนะ
ขับเลี้ยวบับเลย
มาเล่นน้ำนองพี่แม่ลูก
เอาเกือบหลุด
แม่เบิ่งแต่เกือบมันโหลดเนาะกูยังเท่อะ เอาพี่ขวัญทำหลับตาใหม่สิเมื่อกี้น่ะ
จะขวบแล้วก่อน
2 ขวบ 7 เดือนค่ะ
โอ้ย
ไปพี่ขวัญ พาน้องไปดูไดโนเสาร์ พาน้องไปดูไดโนเสาร์หน่อยสิ
เพื่อนเลย เออนี่ไงไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้
อันนี้เขาเรียกอะไรทีเล็ก
ว่ามันอยากได้อันบอกอันนี้อีกแม่อยากได้กล้วย บี
เดี๋ยวพา
โอ้ยโอ้ยนม
เออ
อันกินน้องสีหักเด้น้องกินบ่ได้
คนละอันฉันเอาไหม
คนละอันน้องกินคนละอันน้องสีหักอันนี้มันกองสีทองกิน
ยายบีอยู่ไหนของเขาอ่ะโนโนโน สีนี้ไม่ได้
อย่าปากนะ
ไม่ได้
อันนี้เอา
สีหักสีหัก
อันนี้เพี้ยนกันเอาไหมเอาไหมอันนี้ของฉันหนึ่งของฉันหนึ่งของฉัน
แม่บีเอานมให้แน่ ไอ้ไปเปิดเบิ่งในรถหยุดบ่อหลังบ่อหลัง
อย่าดึงน้องอย่าดึงน้องแรง
ยินด้วย
จัวกลัวเลย
โอ้น้องอยากเข้าจับ
โอ้จับมือ
ไม่ก็บอกน้องว่าจับมือกันไหม
มือ
เออเอามือข้างนี้มือข้างนี้
เออจับมือจับมือ
ที่เอาข้างนี้จับแล้วก็เดินไปด้วยกันลูก
คนถือคว้า
ไป
เดินไปด้วยกันนะ
พาน้องไปดู
ไป
น้องไม่ไป
กลัวเลย
อ่ะพี่เพชรพี่เพชรอ่ะพี่เพชรไปกับพี่ขวัญอ๋อ
เอาจับมือพ่อ
เดี๋ยวยายพาไปเดี๋ยวยายพาไปไปยายพาไปย่าพาไป
เจ้าอ่ะถอยออกลืม
เอาไปด้วยกันไปด้วยกันไป
อ่ะพี่ขวัญนี่มือน้องอีกข้างนึงนี่จับกันจับกัน
เพชรอยู่ไหนเพชร
โอเค สีเช่าออกไป
หวงคักเนาะย่างไปดึงพ่อเสียเขาหลดเนาะ
โอ้ใหญ่ใหญ่พอนักเลงพอ
หวงคัก
ไปทางไหนมา พี่ขวัญอยู่ไหนนะไหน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 น้องเพชรน้องเพชรน้องเพชรเป็นไกด์สิ ไหนดูได้
เว้ยพอมันใจล้น
โอ้ไดโนเสาร์ฟันหักเดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์ฟันหักกันเร็วเร็วเร็วมาลูกมา
อ๋อแม่บีไปแล้ว อ่ะพี่เพชรทำดูสิ
เย็นดีหายอยู่นี่
จังหวะ
ข้างบนไม่ต้องลงไปข้างล่างนะลูก เนี่ยเฮ้ยโดดโดดด้วยกันเฮ้ย
ดึงสนุกแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อนอะเรียนอ้อมกันอยู่ อู้ อู้ อู้
เอา เอ้ยเอ้ย
อย่าลงไปพุ่นได้อลูกอย่าลงไปพุ่น
เอากลับมากลับมาทีนี้กลับมา กลับมาเลยค่ะ กลับมาเลยค่ะ
ผีหลอกผีหลอก
อ่ะกลับมากลับมาค่ะเอาไปไป
ผีหลอกผีหลอก
โอ้กล่องบอนิ่งอีกแล้ว
ไปไปไปเลยไปเลยไปให้ถึงพี่ขวัญไปให้ถึง ไปอ่ะกลับไปใหม่เริ่มใหม่ อัมมะ อัมมะ
เอามา
อัมมะมะมะ
<laughs> เอาไว้
อัมมะ อัมมะเอากลับมากลับมาน้องเพชรกับพี่ขวัญกลับมา
พี่ขวัญพาน้องกลับมาเร็ว
กลับมาหาไดโนเสาร์ใหม่นี่ไดโนเสาร์เรียกว่า เฮ้อ จะไปไหนจะไปน้ำจะไปไหน
เออ
บอกป้ารัดก่อน จ้า มาเลยลูกมา
มาพี่เอามาให้อยู่พี่เอามา3 ขวดบ่ล่ะ
มากินหม่ำๆเลยค่ะมากินหม่ำๆส่วนตอนนี้เอาแรงก่อน มาเอาแรงก่อนนะคะ มาเอาแรงก่อนนะคะทำยังไงเอานะคะ ทำยังไงเอาอย่าเพิ่งให้เลย
จ้าหรือยังจ้าหรือยัง
เพื่อเจ้าให้น้อง เพื่อเจ้าให้น้องเพื่อนำเนี่ยนะ
เอาขวัญศรีอ่ะ
มามาลงมา
เอาไม่กินนมเหรอ
มานั่งค่ะ
น้องกินนะหนูกินไหม
น้องกินนมแล้วมา มานั่งกินนมลูกมามาน้องเพชรน้องเพชรมานี่ลูก
น้องกินนมลูก
เพชรมานี่มา
ไปกินนมมาเลยไปกินนม
เอาหน่อย
มา
เอาไปยากันนั่งนี่นี่เลย
เอามากิน
เออ
ลองกินอยู่ลูกลองกิน
น้องกินนมอยู่
กินนมก่อนลูกค่อยไป
นมอยู่
ไปข้านางเจ้าเมยกันข้านางเจ้าเมยกัน
มันต้องไปสามคนไปคนเดียวไม่ได้ ไปคนเดียวเดี๋ยวยีราฟ
เอามานั่งนี่มายายนั่งนี่มาเนี่ยเอา
จับขายีราฟคออย่างเงี้ย เนี่ย